รายงานการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำปาง สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้กำหนดแนวทางการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ เพื่อให้ส่วนราชการและหน่วยงานภาครัฐ แปลงไปสู่การปฏิบัติ โดยคำนึงถึงความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ รวมทั้งจากการที่องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ หรือ ที ไอ ได้เผยแพร่ผลสำรวจดัชนีการรับรู้การทุจริตหรือคอร์รัปชัน หรือ ซี พี ไอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยจัดอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเอ็ด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ จากผลการสำรวจดังกล่าวทำให้สถานศึกษาตระหนักถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนการใช้หลักสูตรต้านทุจริต เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการแยกแยะประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม มีจิตพอเพียง และสร้างพฤติกรรมที่ไม่ยอมรับและไม่ทนต่อการทุจริตให้กับผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำปาง ในฐานะที่เป็นสถานศึกษามีบทบาทและหน้าที่จัดการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และ สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้กับประชาชนที่อยู่นอกระบบการศึกษา ได้เล็งเห็นความสำคัญในการปลูกฝังการป้องกันการทุจริตให้กับผู้เรียน ตอบสนองนโยบายและแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประชาชนมีวัฒนธรรมและพฤติกรรมที่ซื่อสัตย์สุจริตเกิดผลสัมฤทธิ์ตามแผนปฏิรูปประเทศ ยี่สิบ ปี จึงได้นำแผนดังกล่าวไปสู่การขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ และส่งเสริมให้บุคลากรผู้เรียนเห็นความสำคัญต่อการต้านทุจริตดังนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา สถานศึกษาได้มีการประชุมชี้แจงซักซ้อมเพื่อสร้างการรับรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจในแนวทาง เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ได้ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ชุดหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และหนังสือเรียนรายวิชาการป้องกันการทุจริตของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบส อง สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อน การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนตามบริบทของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำคำสั่งมอบหมายให้ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ซึ่งสถานศึกษามีหลักสูตรรายวิชาเลือกเสรี รายวิชาการป้องกันการทุจริต นำไปจัดการเรียนการสอนครบทั้งสามระดับ แต่งตั้งผู้นิเทศภายในสถานศึกษาทำหน้าที่นิเทศการเรียนการสอนในรายวิชาป้องกันการทุจริต มีการกำหนดแนวทางในการดำเนินการจัดการเรียนรู้ประกอบด้วย การลงทะเบียนรายวิชาเลือก วิชาการป้องกันการทุจริต การจัดบูรณาการเนื้อหาในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การกำกับติดตามและประเมินผล สอง แนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ สถานศึกษากำหนดให้มีการลงทะเบียนเรียนในรายวิชาการป้องกันการทุจริตทุกภาคเรียน โดยในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ลงทะเบียนในรายวิชาการป้องกันการทุจริตดังนี้ ระดับประถมศึกษาลงทะเบียนเรียนจำนวน สี่สิบ คน ผ่านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้จำนวน สามสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ลงทะเบียนเรียนจำนวน สองร้อยสามสิบสาม คน ผ่านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้จำนวน สองร้อยยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ลงทะเบียนเรียนจำนวน สามร้อยห้าสิบหก คน ผ่านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ สามร้อยห้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษาจัดให้มีการลงทะเบียนเรียนในรายวิชาการป้องกันการทุจริตครบทั้งสามระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษา ลงทะเบียนเรียนจำนวน สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ลงทะเบียนเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ลงทะเบียนเรียนจำนวน สองร้อยสามสิบ คน รวมมีผู้ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาการป้องกันการทุจริตในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบสอง คน การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ สถานศึกษากำหนดให้ครูจัดการเรียนการสอนตามแผนจัดการเรียนรู้รายวิชาป้องกันการทุจริต ดำเนินการจัดทำและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนด้วยคลิปวิดีโอการสอน สื่อประกอบการสอน และจัดทำบันทึกหลังการสอน เพื่อนำเสนอรายงานให้กับผู้บริหารสถานศึกษาทราบ สถานศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อบูรณาการและสอดแทรกเนื้อหาหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน หกสิบ คน ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดประสบการณ์จากการได้ลงมือปฏิบัติจริงจากปราชญ์ภูมิปัญญา สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้จริง โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สร้างสานสัมพันธ์ชาวสกรอำเภอเมืองลำปาง จำนวน สองร้อย คน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้การเล่นกีฬาและยอมรับกฎกติกา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย และมีน้ำใจนักกีฬา อยู่ร่วมกับผู้อื่นและเป็นที่ยอมรับได้ โครงการค่ายอบรมการรณรงค์และป้องกันปัญหายาเสพติด จำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน ผู้เรียนได้รับความรู้และทักษะการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากพิษภัยของยาเสพติดที่ถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญ และสามารถนำไปขยายผลเป็นแบบอย่างให้กับกลุ่มเพื่อนที่ใกล้ชิดได้ในชุมชน โครงการค่ายอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกสิบ คน ซึ่งผู้เรียนที่เข้าร่วมโครงการได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการของการเป็นอาสายุวกาชาด เกิดความตระหนักถึงการบำเพ็ญประโยชน์ตนเองต่อส่วนรวม และมีจิตอาสาที่ช่วยเหลือผู้อื่น โครงการค่ายอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายอาชญากรรมบนโลกออนไลน์จำนวน สิบห้า คน ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจและทักษะในการรู้เท่าทันถึงภัยและการป้องกันตนเองจากภัยบนโลกออนไลน์ โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจจำนวน เก้าร้อยห้าสิบ คน ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว สถานศึกษาสังคมและประเทศชาติ เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ตามความถนัดและความสนใจในลักษณะอาสาสมัคร และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การนิเทศติดตามและประเมินผล สถานศึกษาได้มีการนิเทศติดตามกำกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการป้องกันการทุจริตทั้งสามระดับ ครอบคลุมทั้ง สิบเก้า ตำบล เพื่อให้การนำหลักสูตรไปใช้อย่างมีคุณภาพ การสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตเป็นการมุ่งเน้นให้ความสำคัญในกระบวนการปรับสภาพสังคมให้เกิดภาวะที่ไม่ทนต่อการทุจริตโดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมในทุกระดับช่วงวัยเพื่อสร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริตและปลูกฝังความพอเพียงมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตและมีจิตสาธารณะซึ่งเป็นคุณธรรมจริยธรรมป้องกันการทุจริตยึดประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำปาง เป็นสถานศึกษาหรือกลุ่มตัวแทนภาคส่วนหนึ่งที่มีส่วนร่วมทำหน้าที่ในการกล่อมเกลาสังคม ให้มีความเป็นพลเมืองที่ดี มีจิตสาธารณะ เสียสละเพื่อส่วนรวม และเสริมสร้างให้ทุกภาคส่วนมีพฤติกรรมที่ไม่ยอมรับและต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ ตอบสนองนโยบายและกลยุทธ์ เพื่อให้การพัฒนาประเทศบรรลุตามวิสัยทัศน์ เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นการสร้างพลเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตให้แก่ประเทศชาติต่อไป